หนึ่งเม็ดผ่านไป
หนึ่งเมตรครับโอ้ยรถแล่นครับสั่น มามาเบิ่ง น้องแจ็คเพิ่นสิกินยาจักรษัตริย์ครับ
หาเงินป่วยฟังพี่น้องเลย
ยาลดความรอครับ
เดี๋ยวก็รอ
คือกินหลายแต่แจ็คกูบ่ยอมกูอ้ายบ่รอดอกคันสิกินหลายปานนี้ อ้ายบ่รอ
อะไรวะเนี่ยมันมันเยอะ
มีแต่พวกขี้ยาครับ พวกนี้ พวกนี้มีแต่พวกขี้ยานี่ก็ขี้ยาคือกันครับนี่
เออตีคนป่วยครับ
เออ โอ้ตีคนพิการโอ้คน จักเม็ดแล้วครับสาม
สามแล้ว
สามแล้วครับ
สี่ห้าห้าเม็ดครับตอนเช้านี่ละ ยาตอนเช้าน้ำเช้า
ห้าเม็ดผมต้องกินข้าวก่อนสำหรับผมต้องกินข้าวครับเป็นทอมซินครับ
นี่ตอนบ่าย
บ่ได้ถ่ายไปนี่คือบ่ได้ขอความเห็นใจครับรู้แล้วว่าบ่เห็นดอก <laughs> จักเม็ดแล้วลูกพี่ ห้าเม็ด
สี่สี่แล้ว หกเม็ดครับรอบเช้าหกเม็ด
หกหกเม็ดรอบเช้าครับ
รอบแรกเนี่ยอยู่ห้าเม็ด รอบแรกกับหกทุ่ม
นี่มีโรคประจำตัวนะครับก็เลยได้กินยาหลายแหน่ครับ
แต่รับเวลา
ธรรมดาครับ ยังรักชีวิตอยู่
ชีวิต
แต่ก่อนบ่ได้กินยาคือบ่ได้รักปานใดครับ
ไม่ได้ฮักมันเลยดอกชีวิตฮักลูก
แม่นครับ ว่ามื้อนั้นล่ะมันรักเจ้าของนั่นล่ะความจริงเลยล่ะ
การหาเงินบ่เห็นบ่ได้เนาะ
รักลูกนี่คือรักความรู้สึกเจ้าของเข้าใจบ่ ย้านเจ้าของเสียใจ
ตายตาบ่รับ
เออ บ่ตายง่ายกันแล้ว
แก้วเป๊กแก้วเป๊ก
บ่บ่ตายง่ายกันแล้วกันครับเอาก็ บักนาวบ่ นาวบ่
มีของเราแก้ว เว้ยลืมข้าวเนาะมันหาน้ำรองเลย
เมื่อเราเดินทางไกลก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
น้ำกันยาน้ำมาจากคนเสียงครับมามาตะบัด
ฮอดโอ้มากินไก่เลยกินอยู่ชัยภูมิครับ
มองแก
มันสิโฆษณาให้เพิ่นได้หยัง
โฆษณาให้เพิ่นล่ะ
น้ำกันยา เมื่อเมื่อเราเดินทางไกลเป็นสภาพนี้แหละครับกินข้าวกินน้ำยากเนี่ย
มามาแต่งานบ่ได้ดิ แต่ว่าสิซื้อเขาแต่งานเด้มันรถทั้งไหนทาง
อากาศบ่ค่อยร้อนมื้อใดร้อนร้อนโอ้ยว่ามัน อบไว้แน่น
เรื่องว่าอย่า
หม้อ หม้อยาจานแจ็คครับ แต่เที่ยง
ว่าโลกเครื่องเลย
คนติดยา
เมานี่ก็เห็นไล่ไทยสิบ่ธรรมดาเด้ครับ ได้มาจากพัทยาครับ เก็บไปอยู่หาด เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ ก็รู้สึกว่าถือว่าแปลนจักหน่อยครับแต่ว่าบ่ไปแทงหลังบ่ถ่ายไปแทงหลังครับ <laughs>
เรียบร้อย
ทรงแปลนๆเนี่ย
ลง
เอาไหมเอาไหม
เอาไว้เส้นตาไป
ถึงชัยภูมิแล้วครับจัตุรัสครับน้ำท่วมเบิดแถวนี้บ่บ่ได้กินข้าวครับ
ก็ปานเดือนเดือนหกเดือนเจ็ด
ข้าวบ่ได้กินแถวนี้
ลมสั่นหัวเลย
จัตุรัสชัยภูมิเอาส่ำนี้ครับเดี๋ยว ไปพ้อกันมื้อนี้ผมมีอารมณ์สิถ่ายคลิปอยู่ครับ ซุมื้อผมบ่มีอารมณ์ปานใดเว้ยยังตื่นขึ้นมาแฮ่งเห็นข้อความก็แฮ่ง รู้สึกบ่ดีเอ้าแค่นี้ครับบ๊ายบาย